สวัสดีค่ะก่อนสิเร็ว สวัสดีค่ะเร็วๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มนุษย์มาที่Kollevåg นะคะ เป็นอีกเกาะหนึ่งค่ะที่อัสเกยนะคะ พาเด็กๆมาทะเลที่นี่ค่ะ ไปจ้า let's go ไปเร็ว ไปค่ะ ตามมาค่ะ จะบอกว่าอุปกรณ์พร้อมมากนี่ เก้าอี้ เป้ เอาอาหาร เป็นการปิกนิกที่แบบเหมือนจะมาอยู่เป็นเดือนเลยค่ะ มาที่นี่ค่ะ ทะเลแถวแถวบ้านข้ามมาเกาะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เลยนี่แหละเก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะคะ ทะเลที่เกาะไม่ไกลจากบ้านแม่นุชค่ะ ที่นี่เรียกว่าเกาะอัสเกยนะคะ เราแม่นุชข้ามมาที่เข้ามาที่ทะเลที่หาดชื่อว่า Kollevåg นะคะ ตามมาค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันค่ะฮะนี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ What is sea water or what is อันนี้ โอ้ถามสามีว่าอันนี้มันทะเลไหม สามีบอกอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นน้ำจืดค่ะ น้ำจืด ไหลลงทะเลตรงนี้นะคะ ไม่รู้จะบอกว่า เดินไกลอย่างนี้ เก้าอี้ปิกนิกสองตัว เป้อีก อันนี้ก็จะเป็นป่านอร์เวย์นะคะนู่นนะ พ่อลูก กว่าจะถึง เดินเหนื่อย ตามมาค่ะ วันหยุดของบ้านเรานะคะ อากาศดีมาก ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ละ ป่านอร์เวย์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าสนแบบนี้แหละค่ะ เดินไกลเหมือนกันค่ะ แต่จุดหมายอยู่ข้างหน้าพวกเราแล้ว อากาศดีๆนะคะ นี่เขาก็จะมีถังขยะนะคะ มีห่วงยาง ทุกครั้งที่มาเราจะไปฝั่งนู้นกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็เปลี่ยนมาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สวยดี ที่นอร์เวย์ก็เป็นหาดที่ไม่ได้เยอะไม่ได้ใหญ่อะไรนะคะ ก็แค่ประมาณเนี้ย นี่ที่เราจะมานั่งปิกนิกกันนะคะ It's good place here. It's very good. What do you think? ฮะ โอ้ย ชอบไหมลูก Just very good here. Agree? ถามสามีว่ามันดีกว่าฝั่งนู้นอีกนะ เพราะฝั่งนู้นมันเป็นหาดถมค่ะ ฝั่งนี้ตะกี้ไม่รู้เห็นเขาเขียนไว้ว่ามันเป็นหาดธรรมชาติ เป็น natural beach. I see they write up there it natural beach this อันนี้เป็นหาดธรรมชาติแต่ว่าฝั่งนู้นที่มนุษย์พาไปหลายครั้งแล้วฝั่งทางนู้นอ่ะจะเป็นหาดที่เขาถมขึ้นมา อันนี้จะเป็นหาดธรรมชาตินะคะ เป็น natural ฝั่งนี้นะคะจะเป็นชายหาดธรรมชาติค่ะ มีที่ให้กระโดดน้ำในหน้าร้อนด้วย ตอนนี้ก็ยังเป็นต้นต้นสปริงอยู่นะคะ ยังหนาวอยู่ แต่ว่าหาดฝั่งนี้เป็นหาดธรรมชาตินะคะ หาดที่ฝั่งนู้นที่มนุษย์เคยพาไปจะเป็นหาดที่เขาถมขึ้นมาค่ะ พอเวลาน้ำซัดทรายก็จะออกไปหมด แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นหาดธรรมชาติ ระวังทรายปลิวเข้าตากันนะลุงนะ นี่ อากาศดีมากวันนี้ แล้วก็จะเป็นนี่เขาก็จะมีเหมือนสนามเหมือนลานกว้างๆนะคะ มีบ่อทรายให้เด็กๆเล่น เดี๋ยวมนุษย์ก็จะก่อไฟเดี๋ยวเราจะย่างไส้กรอกกันค่ะ ไม่ได้มีบาร์บีคิวนะคะ วันนี้มีเป็นไส้กรอกเป็นฮอทดอกนะคะมา วันหยุดค่ะ เทศกาลวันหยุดอีสเตอร์หรือว่า påske ในภาษานอร์เวย์วันหยุดพออากาศดีๆนะคะ คนที่นี่ก็จะชอบออกมาปิกนิก ออกมาตามชายหาดตามสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้ค่ะ ทะเลที่นี่นะคะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าหน้าร้อนถ้าอากาศดีกว่านี้น่ะ คนน่าจะเยอะนะคะ อากาศ 10 องศานี่คือยังหนาวอยู่นะคะ ยังหนาวแบบหนาวมากอยู่น้ำจะแบบเย็นมาก แต่ว่าพวกเราวันนี้ก็มานั่งรับแดดกัน ส่วนมากแล้วไม่รู้จะไปฝั่งนู้นค่ะ ครั้งแรกกับการที่ข้ามมาฝั่งนี้ชายหาดที่นี่นะคะ ฝั่งนี้เขาบอกว่าเป็นชายหาดธรรมชาติ แต่ว่าฝั่งนู้นน่ะจะเป็นชายหาดที่เขาถมขึ้นมาค่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับบรรยากาศทะเลนอร์เวย์นะคะ ที่เกาะอัสเกยนะคะ หาด Kollevåg ค่ะ หาชายหาดธรรมชาติธรรมชาติที่สวยๆเหมือนบ้านเรายาก ถ้ามีก็จะเป็นลงไปช่วงคริสเตียนซานไปทางนู้นนะคะ ก็ยังไงก็รอติดตามเรื่อยๆนะคะ ว่ากิจกรรมวันหยุดของบ้านเราจะมีอะไรบ้างนะคะ สาวน้อยเล่นทรายค่ะ น้ำเย็น น้ำเย็นมากเลยล่ะเนี่ยไม่ใช่แบบเย็นนิดหน่อยนะเย็นมากฮะน้ำเย็นไหมลูก ไม่เย็นเนี่ยจริงเหรอ อะไรล่ะ เอามาดูสินั่นนะป๊าป๊ามาแล้วนุ่น
Konge.
อย่าเอามาให้ป๊ามาดูสิไหนเอาอะไรมา ลูกสนหนูไปเก็บลูกสนมา ปุ๋ง เนี่ยป๊าป๊ามาแล้ว ป๊าป๊าไปเอาถ่านมา ย่างบาร์บีคิวนะคะ ไม่รู้จะให้ดูว่า หญ้าเยอะยังไม่เขียวเลยเนี่ยเพราะว่าอาทิตย์กว่าๆที่แล้วยังมีหิมะอยู่เลยค่ะ อากาศเพิ่งจะเริ่มอุ่นๆ ก็ช่วงอีสเตอร์ช่วง påske นี่แหละนะคะ นี่ ต้นไม้ก็ยังไม่ผลิใบเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ก็คือเป็นต้นสน เขาไม่ได้ผลัดใบอยู่แล้วในหน้าหนาวนะคะ ฮัลโหล coffee กาแฟค่ะ อาหารสองเป้ใหญ่ๆ นี่แล้วก็มีเก้าอี้นะคะ เดี๋ยว เราจะจุดไฟตรงนี้กัน เพราะว่ามีรอยจุดแต่ว่าเดี๋ยวต้องหาหินมาก่อทำที่จุดไฟค่ะ มีเห็นอยู่ที่เดียวได้ยินอีกกลุ่มนึงเขาบอกว่าเขาจะไปนั่งตรงนู้นพวกเราก็เลยเดี๋ยว นี่จะก่อไฟตรงนี้กันนะคะ แล้วก็นี่เป็น ถ่านสำหรับย่างบาร์บีคิวค่ะ ที่ซื้อมานะคะ โชคดีที่เรามาแล้วก็ได้โต๊ะอันนี้นะคะ ไปขนหินมาทำที่ก่อไฟนะคะ มาเฮ็ดก่อนเสาเนาะบ้านเฮาเอิ้นก่อนเสาแหละ ไปขนมาเดี๋ยวจะย่างไส้กรอกกันตรงนี้นะคะ นู่นไปหาหินมาจากทางนู้นค่ะ พ่อลูก สาวน้อยไปเอาหินมา อ่ะได้มาเยอะเลยเหรอลูก อะไรนี่ ลูกสน
Ja, det er H. Den er H.
จะจุดไฟ กันตรงนี้
Men den her min. Pappa, se på denne konglen. Se på konglen. Se på den.
นกนู้อะไรแม่
I think I want to have two, three more here.
โอเค
Det går ikke, det ser du. Sant? Dette her ruller. Det går ikke an.
นี่ อะไร เอามาจุดไฟนี่ ใส่นี่ จุดไฟ
Ja, men konglen vil jeg ha.
โอเค ได้มาอีกแล้ว พอยังทีนี้ ไหน เอาอีกเหรอ พอแล้วมั้งมาม่าว่า พอแล้วล่ะลูก นี่ เฮ็ดก่อนเสา ตั้งก่อนเสาเฮ็ดหมอง จุดไฟ เอาไม้หน่อยๆมาอ้อย อ้อยไฟ เป็นคนดัง <laughs> มื้อนี้ไม่รู้สิเป็นคนดังมาสั่น เป็นคนดังไฟจ้ะ เดี๋ยวไปเอาไฟมาจุด อะไร
Jeg får se
โอเค
Pappa, se på de små kjærene.
Men mamma, hun har lagt alt sånn oppå hverandre. Det går ikke an. Vi må krysse hverandre.
สามีว่าเธอเฮ็ดอีหยังของเธอ ยา
Sånn.
สเตียนยา เก็บไม้หน่อยๆ ออยไฟ นี่ เก็บเศษน้ำมันนี่ล่ะจ้ะ อันนี้ นุชเอานี่มานำ เอาไม้ขีดไฟมานำ แล้วก็จะตั้งเก้าอี้กัน มันซื้อถ่านย่างบาร์บีคิวมานำจ้ะ มันจะเป็นถ่านแบบนี้ บ่ได้เอาฟืนมา เป็นแบบเนี้ย สามารถหาซื้อได้ตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ เดี๋ยวตั้งเก้าอี้แบบนี้ ก็จะตรงนี้ ใส่น้ำมันลงไปบนถ่านค่ะ จริงๆบ้านเฮาเนาะ เอาไม้น้อยๆออยก็ได้ อันนี้ซื้อน้ำมันมาขวดหนึ่งไหม น้ำมันมาราดลง <laughs> มาราดลงที่จะจุดไฟกับถ่านนี่จ้ะ โอ้ย จะกินน้ำมันหรือจะได้กินบาร์บีคิว
Här uppe där. Vi kan hämta där uppe.
นี่
Men hör.
บ้านอื่นเขาเจ้าก็มาคือกันจ้ะ นี่ บรรยากาศเนาะจ้ะ คนเริ่มมาหลายละ ดีว่าบ้านเรานะคะ มาก่อนใครๆ ก็เลยได้ที่เหมาะหน้าหาดพอดีเลยจ้า จุดแล้วจ้า นี่ บ่ต้องหาแนวฟืนมาออยไฟ อันนี้เป็นคนดัง เป็นคนดัง ที่แรกมนุษย์ว่าสิเป็นคนดังว่าซั่น อีสามีแย่งหน้าที่ก่อน แย่งหน้าที่เป็นคนดัง นี่ ริมหาด ริมหาดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ว้าย ควัน อันนี้ก็จะเป็นถ่านที่ซื้อมาจ้ะ เป็นถ่านธรรมดา ธรรมดา คือถ่านบ้านเฮานั่นล่ะ ตอนแรกว่าจะกางเก้าอี้ แต่ว่าเฮามีโต๊ะ มีม้านั่งหม่องนี้ก็บ่ได้กางกันละจ้ะ มื้อนี้มนุษย์ก็ขออนุญาต คันหลงสาวก็เว้าเทิงไทยเทิงลาวจ้ะ ให้เบิ่งบรรยากาศปิกนิกของบ้านเฮาจ้า กับบรรยากาศนี่ หันมาทางนี้ก็เป็นทะเล เฮาต้องเบิ่งนำเด้อจ้าว่าช่วงใดเพิ่นให้จุดไฟหรือบ่ให้จุด เพราะว่าจะบอกว่าค่าปรับนะคะแพง เอามาราดอีกละเบิ่ง มันสิเหม็นได้ปะนี่นั่น มันจะเหม็นไหม เดี๋ยว มัสเนาะ อ่ะ เยอะเลยลูก อ่ะ ย่าง <laughs> เดี๋ยวป๊าป๊าบอกวิธีย่าง นั่งลงย่างดีๆนะให้มันไหม้นะ
Litt nærmere bålet.
<laughs> นั่งย่างไส้กรอก ฮะ ย่างดีๆนะ
Det hjelper deg over.
ย่างดีๆนะลูก ให้มันไหม้นะฮะ สนุกไหมวันนี้
Det er leker for meg.
เดี๋ยวให้มันสุกกันสิมันยังไม่สุกเลยนั่น
Nei, jeg skulle ta med den her.
นี่ละจ้ะ <laughs> วิถีชีวิตแบบบ้านเฮา <laughs> ย่างไส้กรอก
Ja, det er nok sånn. Sitt her med pappa, kom bort hit, og så holder du den sånn. Her. Ja, men stå her. Og så må du snurre rundt på den. Sånn, ikke så fort. Litt.
พ่อบอกต้องให้จังซี่ต้องให้จังซี่พวกเธอ
Der, der. Hold den sånn.
นั่น มันสิใหม่เด้
Der, der.
นั่น
Hold, hold, hold.
จับไว้ป๊าป๊าบอกเออจับไว้มันนั่นละลูก
Nei, ikke sitt på foten min, da. Ikke det.
<laughs> นั่งรองเท้าป๊าป๊า
Ja, men du trenger ikke å holde i meg. Det vil du.
นี่ <laughs> ย่างไส้กรอกนะคะม่วนบ่ลูกสนุกไหมคะ
Legger på øynene mine, på munnen og nesen min.
ไหนแดะหวามเด้อย่างไส้กรอกย่างไส้กรอกค่ะ อากาศดีๆนะคะ ปิกนิก
Her òg. Vil du ha ketsjup på?
โอ้ย เรื่องแคชชุบนะ
Nei, nei, hun vil ikke ha ketsjup på.
ดูทาแคชชุบเออ
Hun vil ikke ha ketsjup.
ไหนยูทำไหม
Ja.
อะไรโอเคถามสามีว่าเอาซอสมะเขือเทศมาบ่
Pappa, er min klar?
เพิ่นว่า เอามาอยู่
Det bestemmer du selv. Nei, den er ikke klar. Og hold i farge på den, vet du.
Ok.
ย่างให้มันเหลืองๆก่อนนะลูก
Kan du holde den? Den er ikke så varm, skjønner du.
เอาลงต่ำอีกนิดนึงเนี่ยมันสุกแต่ปลายๆมัน โอ้ยไอ้ไส้กรอกชีสย้อนแสงนิดนึงด้วยจ้ะ
Sånn. Vær så god. Hvis dere har de for nærmt, så blir de kun svidd utenpå og ingen varme inni.
อืม
Ok.
นะสนุก <laughs> เหลืองแล้ว
Se, nå kommer osten din ut, ser du det?
Ja. Men
Gøy.
สนุกนะลูก
Har du gjort sånn med barnehagen?
Ja.
Er den ferdig nå, da?
Ja. Det var
Mhm. Da må du ta et brød.
พอย่างเสร็จเราจะเอาใส่ขนมปัง นี่ ขนมปังที่เรา
Skal du ha ketsjup på?
ย่าง
Der er ketsjup der oppe. Er du så gammel at føttene dine ikke bærer deg?
โอ้ยไหม้แล้ว
Ikke så nærmt.
โอ้ย โอ้ยไหม้
Nei, du vil ikke høre etter, du.
<laughs> ปิ้งไส้กรอก
Varmt og godt. Mm?
สุกยัง
Ja, den er ferdig.
อีกนิดนึง สุกแล้วสามีว่า นี่สุกแล้วนะคะ นี่ ระวังมือนะ ใช้มีดนะ ว้าว ร้อน ร้อน ฮ้อนฮ้อน สองสาวของอีแม่จ้า อยู่หิมทะเล ริมทะเลนะคะพากันเล่นดินทรายจ้ะ น้ำลงบ่ได้หนาวหนาว นี่บรรยากาศทะเลนอร์เวย์จ้าอย่าสาขี้ดินทรายใส่ตากันได้อลูก บรรยากาศดีดีจ้ะ นี่ทั้งนั้น บอกให้สามีกางเก้าอี้นั่งว่าโอ้ย มีหมองนั่งอยู่กับสิ เอาแบกมาแล้วเนาะ แบกมาแล้วก็ต้องกางสิคะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วนั่งชิวๆหิมทะเลจ้ะบัดนี้พูนสองสาวพากันเล่นอยู่นี่ มนุษย์นั่งอยู่ข้างกองไฟนะ จะบอกว่าหนาวอยู่นะจ๊ะ กางเก้าอี้แล้วจ้า นี่นั่งชิวๆริมหาดนะคะ นี่ กางเก้าอี้ออกมาละ Det er min! Det er min! อันนั้นที่มาม่านะนั่นนะ ฮะ
Man god å sitte, ja.
มีกองไฟด้วย <laughs> ก่อกองไฟนะมันหนาว อันกองย่างไส้กรอกจ้ะ นี่ กางอีกตัวหนึ่ง ของมาม่านะทีนี้นะ มีเด็กมาแย่งเก้าอี้มาม่านะ มานั่งตรงนี้มาเจ็บก้น นี่ อันนี้ที่มาม่าแล้วทีนี้นะ ห้ามมาแย่งนะ แบกมาแล้วสิบ่กางจั่งใดดอกเนาะ แบกมาแล้ว นั่น กางนั่งเอง ฮะ เด็กน้อยพากันเล่นอยู่เทิงภู ไปหาฟืนมาสุมไฟจ้ะ หนาว <laughs> ย่า เดี๋ยวมาซะเนาะ
Ja.
ลง ขึ้นไปแล้วก็ลงไม่ได้เด้บัดนี้ ลูกข่อย บรรยากาศดีดีจ้ะ คนเมือเบิดละ เหลือแต่เฮาละบัดนี้ เหลือแต่แม่นุชละ เหลือฝั่งทางนี้อีกหนึ่งครอบครัวนะ เขาเริ่มทยอยกลับกันละ ไม่ค่อยวุ่นวายอนอัวจักเท่าใด ก่อไฟ เป็นคนดัง เป็นคนดังมื้อนี้ <laughs> สองสาว แบกเก้าองเก้าอี้ปิกนิกมานะคะ นกนางนวลเนาะ เห็นคนกินอีหยังมันก็คิดว่ามีอาหารให้มันจ้ะ <laughs> เบาๆหน่อยลูก คนสวยของแม่นุช ไหน ไหน เป็นสาวแล้วมันถามไหนเด้อ ใส่หมวกใส่แว่นมามาได้ละไหน แม่ยุ้ยก็ถ่ายแบบวิดีโอใด
Jeg vil ikke.
โอเค อากาศดีๆจ้า มื้อนี้ก็ขออนุญาต ไปกันซิตะดา ไปนั่งตรงนั่งหันเอา เด็กน้อยไปแล่นเล่นจ้ะ นั่งผิงไฟ เห็นอากาศดีกะหนาวอยู่จ้ะ หนาวอยู่ ชาแม่นุชอยู่ไสล่ะ นั่งชา กาแฟ <laughs> อากาศดีๆ กะส่ำนี่ละจ้ะสำหรับมื้อนี้กะวันหยุดเทศกาลอีสเตอร์นะคะกะบ่มีอหย่างมากมายหลายหลากจังใดแม่นุชกะ ฝากไว้นะคะสำหรับทั้งเพจคุณแม่ขาและกะ คุณแม่ขาชาแนลนอกจากชีวิตเมียฝรั่งมันกะพอส่ำนี่ละจ้า ไปละค่ะมื้อนี้ บาย หาดที่แม่นุชลงไปวันนี้นะคะ ที่พวกเรานั่งวันนี้ก็คือว่า เป็นหาดที่ซัมเมอร์นะคะ แบบนี้เลย เปลือยได้เลยนะคะสำหรับหาดที่พวกเรานั่งค่ะ เพิ่งจะเห็นตอนออกมาไม่ได้อ่านตอนก่อนเข้าไปนะคะ นี่ก็อยู่แบบธรรมชาตินะคะ แบบ ชุดวันเกิดค่ะชุดวันเกิด